สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมปังแบบง่ายๆมาฝากกันอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือเมนูเฟรนช์โทสต์กีวีครีมชีสนะคะสำหรับเมนูนี้จะได้กลิ่นหอมๆของครีมชีสแล้วก็มีรสเปรี้ยวของกีวีด้วย น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเฟรนช์โทสต์กีวีครีมชีสกันค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ขนมปังแผ่นค่ะ นมรสจืด กีวีค่ะ ครีมชีส ไข่ไก่ เนย น้ำตาลไอซิ่ง น้ำมะนาว เกลือ ผงซินนามอน และกลิ่นวานิลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มทำตัวเฟรนช์โทสต์เอ่อกีวีครีมชีสกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ น้ำครีมชีสนะคะ อันนี้แนนเอามาไว้ในที่อุณหภูมิห้องมันจะตีได้ง่ายกว่านะคะ ถ้าเอาออกมาจากตู้เย็นใช่ป่ะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึง นี่ นะมันจะนิ่มกว่า ตีไปสักพักเดี๋ยวมันจะออกมาเองค่ะ ใส่ส่วนผสมของไอซิ่งนะคะ ลงไป น้ำมะนาวค่ะ คน ให้เข้ากันนะคะ ขอเอามันออกมานิดนึง นี้ นี่ได้แล้วคนให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ อันนี้มันยังแข็งอยู่นิดนึง แต่ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ทาขนมปังกันค่ะ นี่เอามานี้ แบบนี้นะคะ พักไว้ก่อน แล้วทีนี้ก็เป็นตัวนาเออตัวนมที่จะนำมาชุบขนมปังนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ นมรสจืดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ ผงซินนามอนหรือว่าผงอบเชยนะคะ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ง่ายๆ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวนี้แนนขอไปเปลี่ยนเป็นถ้วยเล็กนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแนนขอ ไปตีไข่ ให้เข้ากับนมก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็เตรียมตัวครีมชีสไว้แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ตัวน้ำ เอ่อ ตัวนมที่จะชุบขนมปังนะคะ ทีนี้เรามาหั่นกีวีกันค่ะ ถ้าใครอยากจะใช้เป็นผลไม้อื่นก็ได้นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้ แต่วันนี้แนนเลือกใช้เป็นกีวีค่ะ ก็เอาช้อนนะคะ ปอกแล้วมันเสียเวลา แคะเลยดีกว่า แบบนี้ แล้วก็มาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่อ่ะ นี่นะคะ เตรียมไว้ก่อน แล้วก็ มาหั่นให้เป็นแว่นๆค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้แนนหั่นเตรียมไว้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้ ในนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็นำตัวขนมปังนะคะ ที่เราเตรียมไว้มา ทาครีมชีสลงไปค่ะ ทาให้ทั่ว แบบนี้นะคะ ทั้งสองแผ่นเลย ทาให้ทั่วเลย โอเค แล้วทีนี้เราก็วางตัวกีวีลงไปค่ะ เอาแค่พอดีขอบก็พอนะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นำตัวขนมปังอีกอันนึงนะคะ มาประกบกันไปเลย แบบนี้ กดมันลงไปด้วยนะคะ แล้วเราจะชุบตัวนมที่เราเตรียมไว้ นี้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปโทสต์กันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะค่ะ ตอนนี้แนนก็ชุบตัวขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรานำมาโทสต์กันนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ กลิ้งเนยให้ทั่วกระทะนะคะ โอเค ทีนี้ก็นำตัวขนมปังใส่ลงไปเลย เดี๋ยวก็โทสให้ได้สีทั้งสองด้านนะคะ ให้ออกสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทั้งสองด้านสองด้านแล้วนะคะ นั้นกลับได้ให้ดู อันนี้อาจจะเข้มไปนิดนึง นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ตัวโทสต์กีวีครีมชีสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็แค่มาจัดแต่งจานกันค่ะ อันนี้แล้วแต่เลย นั่นก็แค่เอากีวีวางนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็โรยไอซิ่งค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองทำนะคะ อยากรู้สูตรโดยละเอียดวิธีทำขั้นตอนแบบละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ